สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ อันนี้จะเป็นคลิปพยากรณ์ประจำเดือนธันวาคมปี สองห้าหกสาม ปีสุดท้ายแล้ว เออเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าที่เป็นการทำนายโดยกว้างนะนะครับ ไม่ได้เจาะจงถึงผู้หนึ่งผู้ใดโดยเฉพาะ แต่ถ้าหากใครรู้นะฮะว่าตนเองมีลัคนาหรือราศีสถิตที่พิจิกนะครับ ก็ฟังคำทำนายไปพร้อมกันนะฮะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วก็แชร์ให้ด้วยหากเห็นว่าเป็นประโยชน์กับคนรอบกายของตัวคุณนะ โอเคนะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกครับ ในเดือนนี้นะครับ เดือนธันวาไพ่ที่บ่งบอกบรรยากาศโดยรวมอิทธิพลโดยรวมในเดือนนี้นะครับ ได้มาเป็นไพ่ The Lover นะครับ ผมมองว่าในเดือนนี้นะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย วาทศิลป์ของคุณ การพูดการเจรจาสื่อสารไหวพริบของคุณนะครับ จะเป็นจุดเด่นนะครับ จุดที่เห็นได้ชัดนะครับ หรือคุณเองก็อาจจะขึ้นค้นพบว่าเออ เราก็เป็นคนที่สามารถใช้ไหวพริบการเจรจาในการแก้ไขปัญหาทำให้ชีวิตมันดีขึ้นได้นะครับ คนลัคนาราศีพิจิกจริงๆจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าคนคล้ายๆคนพูดน้อยต่อยหนักนะครับ แต่ในเดือนนี้มันจะมีเรื่องให้คุณพูดมากยิ่งขึ้น แล้วเมื่อคุณมีเรื่องให้พูด ด้วยความความต่อยหนักของคุณเนี่ยมันทำให้พอคุณพูดเยอะแล้วมันสับสนกับเหตุผลที่คุณมีนะครับ มีน้ำหนักมากขึ้น คนก็เลยรู้สึกว่าคุณมีความน่าเชื่อถือนะครับ รู้สึกว่าน่าเข้าหาน่าเคารพ มันก็เลยส่งผลดีนะครับ อ่า หรือในไพ่ The Lover เนี่ยก็ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ The Lover เนี่ยเป็นไพ่ของชาวลัคนาราศีมิถุน จุดเด่นสำคัญอย่างหนึ่งของชาวราศีมิถุนก็คือว่าเขาเหมือนกับเดี๋ยว เดี๋ยวก็มีความตั้งใจแบบสุดๆ เดี๋ยวก็อ่ะไม่เอาละขี้เกียจอะไรแบบนี้ครับ มันจะมีโหมด turn turn on turn off เนี่ยค่อนข้างเห็นอย่างได้ชัด ชาวพิจิกก็จะมีโหมดแบบนั้นเหมือนกัน แต่ว่ามันจะไม่ได้แบบว่าสวิปได้เร็วนะครับ มันจะปรับเปลี่ยนไม่ค่อยได้เร็วเท่าไหร่นะครับ จะ จะเหมือนกับระบบ เอ่อ ยังไงอะไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ automatic อ่ะเออมันเป็น manual อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ในในสิ่งเนี้ยในเดือนเนี้ยนะฮะไอการเปลี่ยนโหมดอย่างเงี้ยชาวพิจิกจะทำได้ค่อนข้างเร็วมากขึ้น นะฮะอ่ะเราเรามาดูกันนะว่ามันจะเป็นอย่างไรสำหรับเดือนนี้ครับเรื่องของการงานชาวลัคนาราศีพิจิกได้มาเป็นแปดเหรียญ The Emperor แล้วก็เป็นเอ่อ Queen นะครับ of Pentacles ก็คือราชินีเหรียญเรื่องการงานต้องบอกว่าดีนะถือว่าดีนะครับเรื่องของการงานในเดือนธันวาคมนี้ตัวคุณเป็นคนที่มีความเชื่อถือความน่าเชื่อถือมากๆเพราะว่าอะไรก่อนหน้านี้นะครับคนรอบข้างที่เขาเห็นคุณเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่มีความตั้งใจในการทำงานสูงนะครับแล้วก็เป็นคนที่แบบว่า รู้ว่าอะไรที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเอาเอาจุดที่เสียนะครับในของงานอะไรแบบเนี้ยเอามาดัดแปลงนะครับสมมุตินะ สมมุติว่าคุณทำเกี่ยวกับอ้อยนะครับปกติเราก็จะเอาอ้อยมาแค่ใช้ผลิตน้ำตาลใช่ไหมแล้วก็จะมีส่วนเวสก็คือส่วนของเสียอะไรก็ตามแต่กากนั่นนู่นนี่ คุณเริ่มเห็น ยกตัวอย่างให้ฟังอ่ะเอากากตรงนั้นไปทำไอ้นั่นนี่นู่นนั่นอะไรครับแล้วมันกลายเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมันจะเป็นแบบนี้เพราะว่า ไอ้แปด แปดเหรียญนะมันคือคนที่แบบทำงานเก่งแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยไอ้ส่วนที่มันเสียไปอะไรก็ตามแต่ที่มันเคยใช้ประโยชน์ไม่ได้มันก็นำกลับมาใช้ได้แล้วก็เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มเติมได้นี่อะไรแบบนี้ฮะอ่ะคุณเป็นคนลักษณะประมาณแบบนั้นเลยนะครับ แล้วในปัจจุบันมันทำให้คุณรู้สึกว่ามีคนอื่นเขามองตัวคุณหรือตัวคุณรู้สึกว่าเอ้ยเรา ได้รับการยอมรับมากยิ่งขึ้นนะครับลักษณะการอยู่ในฝูงผู้คนคุณรับบทบาทการเป็นผู้นำมากยิ่งขึ้นมีบทบาทมากยิ่งขึ้นในหมู่สังคมที่คุณอยู่ นะครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการงานถือว่าดีมากนะครับเรื่องงานเนี่ยนะครับต้องบอกว่าในอนาคตในช่วงของเฟสอนาคตเนี่ย จะนำมาซึ่งผลตอบแทนนะครับรายรับหรืออะไรก็ตามแต่ที่คุ้มเหนื่อยเลยทีเดียวนะได้มา Queen of Pentacles นะครับ ดีมากนะเรื่องการเงินแต่ในเดือนนี้เรื่องการเงินนะครับ อาจจะต้องให้ความ พินิจพิจารณานิดนึง นะครับได้มาเป็น Queen of Swords ได้มาเป็นสิบดาบแล้วก็เป็น The Hierophant นะครับ ในช่วงอดีตที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านี้โอเคเรื่องของการเงินมันก็พอฟัดพอเหวี่ยงเนาะแต่พอมาเดือนธันวาแล้วมันอาจจะมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายเนี่ยจะสิ้นปีเนี่ยจะต้องไปเที่ยวจะต้องซื้อของขวัญหรืออะไรก็ตามแต่บลาบลาบลา นะฮะมันก็อาจจะเกิดอาการแบบว่าอุ้ยติดขัดนะครับ ไม่ไหวนะครับหรืออะไรก็ตามแต่อาจจะสภาวะนี้ขึ้นมานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมเองมองว่าเดี๋ยว Hierophant เข้ามาเป็นคำตอบว่าโอเค ใน ช่วงหลังๆนะครับอาจจะเป็นสักช่วงปลายเดือนธันวาก็ได้หรือจะถัดจากนั้นไปหน่อยนะครับเดี๋ยวจะมีใครบางคนเข้ามาคอยอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือ ถ้าไม่ใช่เรื่องของตัวเงินอย่างน้อยก็จะเป็นเรื่องของคำปรึกษานะครับให้เรามองเห็น การลงทุนให้เราเห็นการใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ให้ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเรื่องการเงินก็ยังถือว่า น่าเป็นห่วงแต่ก็ยังพอไปรอดนะยังพอถูไถไปได้แต่อาจจะไม่ดีเท่าเดือนก่อนๆนะ ถัดมาครับเรื่องของความรักชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับได้มาเป็น ราชาไม้เป็น The Strength แล้วก็เป็น อัศวินถ้วยนะครับ สิ่งตรงนี้มองเห็นได้ว่า สำหรับคนโสด ทำงานเถอะลูกนะครับ <laughs> รู้สึกว่าความรักไม่ไม่ค่อยเข้าข่ายให้คน ไม่ไม่ค่อยมีโมเมนต์ให้ชาวพิจิกได้พบเจอใครเลยนะครับถามว่ามันมันก็มีโอกาสแต่ว่ามันไม่ได้มันมีโอกาสที่จะได้เจอแต่ผมมองว่าไม่มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ต่อกันซะมากกว่า อาจจะเห็นเดินเจอ อาจจะได้คุยกันเล็กน้อยแต่เราก็รู้สึกว่าเรากับเขามันอาจจะมีความต่างกันเกินไปมันหาจุดคอนเน็กกันไม่ได้ครับมันจะเป็นในเชิงนี้นะสำหรับคนโสดนะ แต่เราก็แล้วก็ในอีกมุมนึงเรามองว่าอืมอยู่คนเดียวก็โอเคไม่ต้องแบบเอาภาระใครมาคิดใส่หัวให้มัน สำหรับคนมีคู่นะฮะเรื่องของความรักเนี่ยก็ต้องบอกได้ว่า เรื่องของการงานชีวิตความเป็นอยู่นะครับจะค่อนข้างมีอิทธิพลมากๆเลยนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ มันไม่ได้ถึงจุดสิ้นสุดนะแต่มันมีมีอุปสรรคอะไรเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสาร นะฮะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเองอาจจะต้องเหนื่อยอยู่พอสมควรในการที่จะดูแลคู่ครองคนรักของคุณบางทีบางครั้งเหมือนพูดกันคนละภาษาแต่เราก็พยายามที่จะใช้ ความอ่อนโยนความใจดีของเราในการเข้าไปหาในการพูดคุยในการสื่อสารกับเขาในการที่จะรู้จิตใจของเขาว่าเขาเป็นอย่างไรรู้สึกอย่างไรเหนื่อยนิดนึงนะครับแล้วก็ปฏิกิริยาในตัวเขาอาจจะมีบ้างที่แบบเอ้ยไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องอะไร นะครับใจเย็นๆนะบางทีบางครั้งเขาเองก็อาจจะต้องการ ความเป็นส่วนตัวบ้างเล็กน้อยนะครับก็ให้เขาค่อยๆคิดพิจารณาอะไรไปแต่ก็ไม่ใช่ว่าเห็นเขาโอเคไม่สนใจไม่ใช่ฉันเข้าไปยุ่งใช่ไหมฉันก็ไม่สนใจก็ได้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับก็ให้อยู่ในระยะสายตาที่เรามองเห็นและถ้าเมื่อไหร่ที่เรามองเห็นว่าสายตาเขาต้องการเราเราก็ค่อยไปหาเขานะครับค่อยไป ใช้เวลาร่วมกันนะก็ดูแลกันได้นะครับแต่อย่าไปจู้จี้จุกจิก <laughs> นะครับทั้งทั้งชาวลัคนาราศีพิจิกทั้งแฟนของคุณแล้วก็ชาวสองนะอ่าอย่าจู้จี้จุกจิกดูแลกันได้อยู่ในระยะสายตา นะโอเคนะครับลัคนาราศีพิจิกนะในเดือนสุดท้ายก็ยังถือว่าไม่ได้แย่นะสำหรับผมมองว่าไม่ได้แย่แค่ว่า อาจจะมีเล็กๆน้อยๆนะครับเรื่องของความรักแล้วก็เรื่องการเงินก็ยังไปได้แต่ ไม่คล่องเท่าที่ผ่านมาเท่านั้นเองให้พึงรู้ไว้จะได้ไม่ ไม่หลงทางนะครับ ไม่ไม่มือเติบในเรื่องของการเงิน เรื่องเงินเรื่องงานดีมาก นะโอเคนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด subscribe ถ้าเกิดยังไม่ได้กดนะครับ กดให้ด้วย ใครที่หลงเข้ามากดให้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็ฝากแชร์ด้วยหากเห็นว่าเป็นประโยชน์กับ คนรอบข้างตัวคุณเพื่อนของคุณคนที่คุณห่วงใยนะครับ สนใจดูดวงส่วนตัวก็ดูใน description ด้านล่างได้นะฮะในทาง ไลน์ Official นะครับแล้วก็ในเพจ Facebook ติดต่อได้ทั้งสองทางเช่นเดียวกัน โอเคนะครับ เจอกันในปีหน้าเดือนใหม่ปีหน้า เจอกันครับ สวัสดีครับ